I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you.
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ เจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำเคล็ดลับดีๆเลยนะครับ การทำปุ๋ยน้ำครับ ปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้น ด้วยสิ่งนี้ครับนั่นก็คือกาแฟนี่นะครับ กาแฟซองเดียวสามารถทำให้มะนาวของเราติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้น และอีกอย่างก็คือเก็บกินได้ตลอดทั้งปี ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับพ่อเพลินขอคนละ หนึ่ง subscribe สั่นกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับ ไปนะครับ เราไปทำปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นด้วยกาแฟซองนี้กันเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยววันนี้พ่อเพลินจะใช้เนี่ยครับ ในการบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นอย่างแรกก็จะมีกาแฟหนึ่งซองนะครับ เสร็จแล้วตามด้วยเครื่องดื่มชูกำลังไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ในเครื่องดื่มชูกำลังก็จะมีโปรตีน หรือว่าวิตามินมากมายนะครับ อย่างที่สามนี่นะครับ โมโนโซเดียมกลูตาเมต นั่นก็คือผงชูรส อย่างที่สี่ขาดไม่ได้ก็คือยาพาราหนึ่งเม็ดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เรานำยาพาราหนึ่งเม็ดใส่ลงไปในน้ำ แบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วตามด้วย นี่ครับ กาแฟหนึ่งซอง ใส่ลงไปเลยครับ เราจะไปละลายกับน้ำร้อนก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าน้ำเย็นแบบนี้ก็ได้นะครับ ใส่ลงไปเลยครับ คนเลยครับ เนี่ยแบบนี้ครับ เสร็จแล้วตามด้วยนี่นะครับเครื่องดื่มชูกำลังสองฝา ใส่ลงไปเลยครับ เสร็จแล้วที่ขาดไม่ได้นี่นะครับโมโนโซเดียมกลูตาเมตนั่นก็คือผงชูรสนั่นเองครับ ใส่ไปครับหนึ่งช้อนนะครับ นี่ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็คนครับคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เพียงเท่านี้เราก็จะได้ปุ๋ยน้ำไปบำรุงมะนาวของเรา ให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นและยันก็คือเก็บกินได้ตลอดทั้งปี แบบนี้เลยครับ นี่นะครับเป็นวิธีง่ายๆครับในการทำปุ๋ยน้ำด้วยของใช้ในครัวเรือนของเราในวันนี้ครับ เสร็จแล้วให้เรานี่ครับ น้ำเปล่าครับ น้ำเปล่าให้เราเตรียมมา ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยน้ำของเราลงไปแบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วให้เราปิดฝาอีกทีหนึ่ง เขย่าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เสร็จแล้วให้เรานำไปฉีดพ่นตามกิ่งตามก้านของ มะนาวได้เลยนะครับ หรือว่าแม้กระทั่ง ต้นพริกเราก็สามารถฉีดพ่นได้นะครับ จะทำให้ต้นพริกของเราติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้น เก็บกินได้ตลอดทั้งปี เหมือนกับต้นมะนาวเลยนะครับ ไปนะครับ เราไปฉีดพ่นตามกิ่งตามก้าน ของต้นมะนาวและต้นพริก ด้วยกันเลยนะครับ เมื่อเราได้ปุ๋ยน้ำของเรามาแล้วฉีดพ่นเลยครับ ตามกิ่งตามก้านต้นมะนาวแบบนี้เลยครับ จะทำให้มะนาวของเรา ติดดอกออกผล ลูกดก เต็มต้นแบบนี้เลยครับ นี่นะครับ เป็นวิธีง่ายครับในการ บำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผล ลูกดกเต็มต้น และอีกอย่างก็คือ เก็บกินได้ตลอดทั้งปีเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหม ในการทำปุ๋ยน้ำ บำรุงมะนาวของเรา ให้ติดดอกออกผล ลูกดก เต็มต้นแบบนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่ง และคอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดี ครับผม